สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง นำท่านผู้ชมมายังประเทศศรีลังกา ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ อยู่กลางมหาสมุทรส่วนปลายสุดของชมพูทวีป ในมุมของพุทธศาสนาแล้วนะคะ ประเทศศรีลังกาได้ชื่อว่าเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาแห่งพุทธศาสนา เป็นดินแดนที่พุทธศาสนา เคยเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็เป็นแหล่งมรดกโลกที่สำคัญด้วยค่ะ เราออกเดินทางด้วยสายการบินศรีลังกาแอร์ไลน์ บินตรงสู่เมืองโคลัมโบ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของศรีลังกา ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะคำทักทายของชาวศรีลังกา ฟังแล้วน่ารักจริงๆค่ะ เขาพูดว่าอายุบวรค่ะ คือให้เรามีอายุมั่นขวัญยืนนะคะ เป็นคำทักทายคนที่นี่
ชาวศรีลังกากล่าวทักทายพวกเรา ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยว นักแสวงบุญชาวไทย ด้วยรอยยิ้ม และก็กล่าวคำอวยพร ขอให้สวัสดีมีชัย ตลอดเส้นทางวัฒนธรรมพุทธศาสนาที่เราย่างก้าวไปถึงค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ชาวพุทธที่ศรัทธามาที่สถานที่แห่งนี้นะคะนำพวกสมุนไพรอะค่ะที่เป็นยามาบูชาแล้วก็มามอบให้กับ ผู้คนที่มาร่วมปฏิบัติธรรมที่เนี่ยค่ะ มียาหลายๆชนิดเลยค่ะ เขาก็เอามาถวายกันเป็นแบบนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ผู้คนที่นี่อัธยาศัยดีมากค่ะ แล้วคนส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นชาวพุทธเหมือนคนไทยเราค่ะ ท่านผู้ชมคะ เราพาท่านผู้ชมเดินทางจากกัวลัมโบนะคะ ประมาณถึง 4-5 ชั่วโมงมาทางรถยนต์ถนนค่ะ ซึ่งถนนดีมาก มาถึงเมืองอนุราธปุระ ซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าแก่ เป็นเมืองหลวงแห่งแรกของศรีลังกานะคะ แล้วเป็นเมืองหลวงอยู่นานถึงประมาณ 1,500 ปี ก่อนที่จะย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่โคลัมโบค่ะ ที่นี่จะเป็นเราจะเห็นหลักฐานความโบราณและความศรัทธาความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาค่ะ มีเจดีย์ที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า 2,000 ปีนะคะ มี ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังอยู่ที่นี่ แล้วก็ยังยืนต้นอยู่อย่างสง่างามค่ะ แล้วสถานที่แห่งนี้ที่เมืองแห่งนี้นะคะ ที่เขาถูกเก็บรักษาไว้ให้คนรุ่นหลังดูเนี่ยได้ถูกบันทึกไว้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกด้วยค่ะ และสถานที่ที่สำคัญหลายแห่งในเมืองแห่งนี้ค่ะ องค์การยูเนสโกได้ช่วยประเทศศรีลังกาบูรณะขึ้นมาใหม่เพื่อรักษาเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้เห็นหลักฐาน
เมืองอนุราธปุระ มหานครแห่งแรกของประเทศศรีลังกา ที่เจริญรุ่งเรืองมานานถึง 1,400 ปี เป็นเมืองแหล่งกำเนิดพุทธศาสนาในศรีลังกา ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลก เมื่อปีพุทธศักราช 2525 ค่ะ สถานที่แรกที่เราได้มีโอกาสมาชม นั่นก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่นำหน่อมาจากพุทธคยาประเทศอินเดีย โพธิ์ต้นแรกที่พระพุทธเจ้าเสด็จประทับนั่ง บำเพ็ญจนตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณ ต้นโพนี้เป็นต้นไม้ที่มีอายุนานที่สุดและเก่าแก่ที่สุดในโลกค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าของต้นศรีมหาโพธิ์ที่ถือได้ว่าเป็นต้นศรีมหาโพธิ์ที่อายุยืนที่สุดในโลกอยู่ณขณะนี้นะคะ เป็นต้นที่แตกหน่อ เก่าที่นำมาจากอินเดียค่ะ แล้วก็มีอายุณปัจจุบันนี้ที่ทางคนพื้นที่แจ้งก็คือ 2,555 ปีค่ะ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาร่มเย็นนี้เป็นเสมือนพันไม้อันศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพุทธนับถือบูชาและก็พากันมากราบไหว้สักการะเสมือนเป็นการกราบไหว้แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแทนการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้นั่นเองค่ะ ชาวศรีลังกาแล้วก็ชาวพุทธทั่วโลก จึงพากันนำดอกไม้มาบูชา กราบไหว้ ขอพร สวดมนต์ แล้วก็เดินเวียนเทียนประทักษิณ พร้อมกับเปล่งเสียงสวดมนต์สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย เพื่อระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความศรัทธายิ่ง ความศรัทธาอันมั่นคงในพุทธศาสนาของพุทธศาสนิกชนชาวศรีลังกา เราจะสัมผัสได้จากภาพที่เราได้เห็นนะคะ ชาวศรีลังกา ทั้งที่เป็นเด็กนักเรียน คนหนุ่มสาว ผู้เฒ่าผู้แก่ ทุกช่วงวัย ต่างนุ่งห่มผ้าขาว สาลีขาว ถือดอกไม้ทั้งสีขาวแล้วก็หลากสี เพื่อนำมาบูชาพระพุทธองค์ และไม่ว่าจะนั่งอยู่หน้ามุมใดของวัด ก็จะพนมมือ สวดมนต์ภาวนาอยู่ทุกหนทุกแห่งค่ะ หลังจากสักการะต้นพระศรีมหาโพธิ์อันศักดิ์สิทธิ์แล้ว เราก็จะไปชมเจดีย์สุวรรณมาลิก ซึ่งเป็นเจดีย์ทรงโอคว่ำที่ใหญ่และก็งดงามมากค่ะ เจดีย์นี้สร้างโดยพระมหากษัตริย์องค์ที่ 14 ของศรีลังกา คือพระเจ้าทุตถคามินีอภัย เมื่อปีพุทธศักราช 422 ถึง 466 นับเป็นเจดีย์ที่ใหญ่และสมบูรณ์ที่สุด ที่มีกำแพงช้างล้อมรอบทั้งหมด 362 เชือก นักแสวงบุญ ชาวพุทธจากทั่วโลก และชาวพุทธศรีลังกา ต่างศรัทธา พากันมาเคารพ กราบไหว้ บูชาด้วยดอกไม้ และบ้างก็สวดมนต์ เดินเวียนเทียน และนั่งภาวนา อยู่รายรอบองค์พระเจดีย์ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ชาวศรีลังกาที่นี่นะคะ มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งค่ะ วันหยุดหรือว่าวันว่างนะคะ ประชาชนศรีลังกาก็จะมาที่วัดเนี่ยค่ะ แล้วก็มาในสถานที่ที่เป็น พระเจดีย์หรือว่าสถานที่ที่เป็นสถานพุทธสถานต่างๆนะคะ ก็จะเห็นประชาชนใส่ชุดขาวทั่วไปเลยค่ะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยค่ะ เรามาเราก็มีความปลื้มปิติมาก แล้วก็อัธยาศัยของผู้คนที่นี่ดีมากค่ะ จิตใจดีมากเลยค่ะ
ภายในบริเวณอันกว้างขวาง คล้ายอุทยานประวัติศาสตร์ของไทย ที่นี่เราได้เห็นซากปรักหักพังที่ได้รับการบูรณะอย่างสมบูรณ์ และดูแลอย่างดีจากองค์กรยูเนสโกให้สมกับที่เป็นเมืองมรดกโลก อย่างเช่น เจดีย์ทูปาราม ซึ่งเป็นเจดีย์ทางพระพุทธศาสนาองค์แรกที่เก่าแก่ที่สุดในศรีลังกาค่ะ ภายในบริเวณเมืองโบราณอนุราธปุระยังมีวัดและเจดีย์ที่สำคัญและยิ่งใหญ่เป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญในพระพุทธศาสนาอีกหลายแห่งค่ะ เช่น เจดีย์ลังการาม และเจดีย์เชตวันค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ด้านหลังเนี่ยเราอยู่ที่วัดเชตวันนะคะ ด้านหลังเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในประเทศศรีลังกาอยู่ที่เมืองแห่งนี้ค่ะ แล้วก็มีอายุประมาณมากกว่า 1,700 ปีเก่าแก่มากค่ะ เจดีย์แห่งนี้ได้ถูกบันทึกไว้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกด้วยค่ะ
นอกจากนั้นภายในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์มรดกโลก เรายังได้เห็นสระสรงน้ำเก่าของกษัตริย์ศรีลังกา ที่ยังความสมบูรณ์ สวยงาม และยังพอมองเห็นลวดลายที่ปรากฏอยู่ แม้จะผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานค่ะ
ท่านผู้ชมคะ เรายังอยู่ในบริเวณเมืองอนุราธปุระนะคะ เป็นเมืองที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ค่ะ แล้วก็มีพระเจดีย์หรือวัดเนี่ยเก่าแก่โบราณอยู่เยอะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอภัยคีรีค่ะ วัดเนี่ยเป็นวัดที่ในสมัยโบราณนะคะ มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่มากกว่า 5,000 รูปด้วยค่ะ
เราได้ชมนครอันศักดิ์สิทธิ์ เมืองมรดกโลก ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดี เมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนา ที่ยิ่งใหญ่ของโลกแห่งหนึ่ง ในศรีลังกา ในวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับป้อมปราการหิน ชมความมหัศจรรย์ของพระราชวังบนยอดเขา ปีนขึ้นบันไดเวียนนับพันขั้น เพื่อชมภาพเขียนสีเฟรสโก ซึ่งมีอายุกว่า 2,000 ปี
กับสิ่ง
ที่ยังคงความสวยงามค่ะ
ที่พบที่เจอ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ สายการบินศรีลังกาแอร์ไลน์ P.B.Travel Agency Center ที่พาเรามาเยือนแดนพุทธศาสนา ณ ประเทศศรีลังกาค่ะ สอบถามข้อมูลการเดินทางได้ที่ 02-538-1811 ขอบคุณที่ติดตามชมรายการนะคะ พบกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
รอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ ชีวิตไม่สิ้นหวัง